ราศีมีน ดาวศุกร์ย้ายฟังเลยนะคะ คุณมีดีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะย้ายนานไหมกับการที่ดาวศุกร์ย้ายในครั้งนี้นะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆก็สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะหากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำคนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ อย่าได้งมงาย ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองนะคะ และที่สำคัญค่ะดูเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูเพื่อเดินตามดวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ และคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้จะมาบอกชาวราศีมีนนะคะว่า ชาวราศีมีนการที่ดาวศุกร์ย้ายในครั้งนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง จะดีขึ้นหรือว่าคุณจะแย่ลง จะมีดีจริงหรือไม่ หรือว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างที่บอกคะดาวศุกร์จะย้ายตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 31 พฤษภาคม 64 นะคะ ฟังดูไม่นาน แต่ว่าระยะเวลาเท่านี้นะคะ ผลกระทบที่ได้ หากร้ายนี่ก็ทำเอาคุณสะบักสะบอมเลยนะคะ แต่หากว่าดีก็ถึงเวลายิ้มได้เหมือนกันเลยทีเดียวละค่ะ ชาวราศีมีน ใครฟังจบก็ถือว่าคุณได้แนวทางดีๆ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเลยทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ ไม่พูดยาวแล้วนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเรื่องที่เห็นชัดเจนเลยก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีนจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น หลายๆท่านค้านในใจเหตุการณ์เป็นแบบนี้จะไปคุยกับใครเขาได้ใช่ไหมคะ ขนาดทำงานบางที่ยังต้องทำที่บ้านเรียกว่า work from home นั่นเองนะคะ คุยค่ะ ยังไงคุณก็จะมีโอกาสได้พบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะมีทั้งพูดคุยเรื่องงานผ่านโลกโซเชียล เจรจางานผ่านโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงาน หรือแม้แต่การเปิดตัวสินค้า หรือว่าคุณจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อยากจะแนะนำเลยว่า โดยเฉพาะบางท่านนะคะที่มีสินค้าแต่ว่ารอจังหวะนะ เพราะว่าบางอย่างยังต้องเพิ่มอีกเติมอีกนิดนึงมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เต็มที่อยากจะรอหน่อย อยากจะเต็ม อยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ต้องรอให้เสร็จสมบูรณ์ 100% ก็ได้ค่ะ หากคุณมั่นใจมีความพร้อม และมีข้อมูลเรียกได้ว่ารู้แน่นในงาน รู้จริงในสิ่งที่คุณจะขาย แต่ยังไม่เต็มที่คือขาดนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องรอให้เสร็จ 100% นะคะ ช่วงนี้พร้อมเปิดตัวเลยค่ะ ที่เหลือนิดๆหน่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะความสามารถที่คุณมีหมายถึงว่าความรู้ความขยัน คุณรับมือได้อย่างแน่นอนค่ะชาวราศีมีนหากคิดอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ให้คุณทำนะคะ ถึงแม้จะขาดเหลือเล็กๆน้อยๆคุณเอาอยู่ค่ะคุณจัดการกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ดีอยู่แล้วนะคะชาวราศีมีนแต่เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าสิ่งที่คุณจะทำนั้นคุณจะต้องเก่งและรู้แนวทางแก้ไขหากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามันไม่มีงานอะไรเลยหรอกค่ะที่จะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาแต่ในช่วงนี้คุณทำแล้วมันดีนั่นหมายความว่าความรู้ต้องแน่นนั่นเองนะคะไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำแบบนี้ไม่ดีนะคะแต่หากรู้ทุกอย่างแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพิ่มเติมนิดหน่อยทำเลยค่ะไม่ต้องรอเวลาโปรโมทเปิดตัวไปเลยนะคะอีกเล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆค่ะพร้อม 80% แล้วลุยได้เลยค่ะและลงมือทำได้เลยแต่หากคุณต้องการความช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยากบอกเรื่องดีๆให้ค่ะ ให้คุณเอ่ยปากและติดต่อไปเลยนะคะอย่าเงียบในช่วงนี้ไม่ต้องเกรงใจค่ะอย่านิ่งขาดเหลืออะไรทั้งคนเก่าคนใหม่ที่คุณเคยรู้จักนะคะ พูดคุยติดต่อไปเลยค่ะเขาจะช่วยคุณได้นะคะในระยะเวลานี้จะได้ไม่เหนื่อยคนเดียวนะคะเรียกได้ว่า สองแรงแข็งขันหรือ หลายๆคนรู้จะดีกว่าคุณรู้หรือว่าทำคนเดียวนั่นเองนะคะในช่วงนี้ทำเลยค่ะติดต่อทุกช่องทางที่คุณทำได้เลยนะคะยิ่งคุยยิ่งพบปะผู้คนยิ่งเป็นผลดีต่อคุณค่ะอย่าเก็บตัวค่ะในช่วงนี้อยากให้เขาช่วยเหลือด้านใดติดต่อเข้าไปเลยค่ะช่วงนี้เหมาะมากๆหากอยากทำงานพิเศษอยากได้โปรเจกต์อยากได้งานทำ connection ที่คุณมีนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะเพื่อนเก่าๆที่เคยช่วยคุณหรือคนที่เคยรู้จักเคยร่วมงานกับคุณนะคะเคยให้งานคุณทำเฒ่าแก่เก่าๆเคยให้งานพิเศษแก่คุณใครก็ได้ค่ะเหล่านี้โทรไปเถอะค่ะไลน์ไปเลยค่ะอยากได้อะไรอยากขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะติดต่อไปเลยค่ะอยากได้งานก็จะได้งานอยากปรึกษาเขาก็จะให้คำแนะนำแก่คุณนะคะในช่วงนี้ยิ่งพูดมากยิ่งดีนะคะ แต่หมายความว่าพูดมากณที่นี้ก็คือว่าพูดในสิ่งที่จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเองนั่นเองนะคะในช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือแม้แต่ทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินำเข้าส่งออกเหล่านี้นะคะคุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะจะเกิดความก้าวหน้าในงานถึงจะไม่เต็ม 100% แต่มีความคืบหน้านะคะจะเป็นเรื่องดีๆสำหรับคุณค่ะไม่ว่าคุณจะคุยหรือว่าเจรจาเรื่องอะไรก็ตามนะคะทั้งผ่านโลกออนไลน์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคุยในช่วงนี้ล่ะค่ะคุยเรื่องงานหรือเรื่องเงินสองเรื่องนี้กับชาวต่างชาติที่เกี่ยวกับงานของคุณนะคะคุณมีดวงจะสำเร็จสูงค่ะในเวลาต่อมาเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังค่ะหากใครที่ทำงานกับชาวต่างชาติหวั่นและกลัวกับเหตุการณ์ปัจจุบันจะทำให้งาน และเงินที่คุณทำร่วมกับชาวต่างชาตินั้น จะทำให้เกิดความล่าช้าหรือว่าคงจะต้องชะลอออกไปก่อนไม่เลยนะคะ คุณคิดผิดค่ะ คุณจะมีงานและจะสามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะ ไม่เหงาไม่ตกงานอย่างแน่นอนค่ะ ธุรกิจก็จะเดินไปได้ด้วยดีด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ดี 100% แต่อย่างน้อยๆจะไม่มีการหยุดชะงักอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมกับชาวต่างชาติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ชะงักอย่างแน่นอน ส่วนบางคนที่งานเคยชะงัก หรือว่าเคยชะลอเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ คุณจะได้เริ่มทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้ ใครที่ตกงานว่างงาน คนเก่าๆ บริษัทเก่า หัวหน้าเก่าเพื่อนเก่าที่เคยร่วมงานกันมานะคะ บุคคลเหล่านี้จะช่วยเหลือคุณได้ในช่วงนี้ให้ติดต่อเข้าไปเลยค่ะ อย่างเงียบอย่าเกรงใจติดต่อไปค่ะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ดวงคุณจะได้งานทำหรือดวงคุณจะได้ทำงานเก่าๆที่เคยทำมาแล้ว นั่นเองนะคะ ชาวราศีมีน อย่าลืมนะคะ เพื่อนเก่าที่เคยช่วยเหลือกันมา ถามว่าอุปสรรคมีไหม คลิปนี้ไม่อยากจะบอก มีอย่างแน่นอนค่ะ แต่คลิปนี้อยากจะบอกแนวทางดีๆให้ เพื่อให้คุณมั่นใจและจะได้ลุยในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเองนะคะ เพราะบางครั้งหากมีอะไรมาสะดุด มันก็ทำให้เราถอดใจ แต่คลิปนี้จะบอกให้คุณลุย อย่าหวั่นต่ออุปสรรคค่ะ คุณเก่ง อุปสรรค คุณสู้มานักต่อนักแล้วค่ะ ตอนนี้คุณคิดอย่างเดียวนะคะ ชาวราศีมีนคิดอยู่อย่างเดียว อยากมีงานและอยากมีเงิน และเรื่องดีๆ รอคุณอยู่เดินไปให้ถึงฝั่งฝันค่ะ อย่าละทิ้งกลางทาง อย่าปล่อยมือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณเวลานี้ ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้คำว่าเกรงใจให้คุณพับเก็บเอาไว้เลยค่ะ อยากได้งาน อยากได้เงิน ให้คุณพูดคุยเจรจาและติดต่อไป นั่นมันหมายความว่าคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีมีน ดาวศุกร์ย้ายในครั้งนี้ คุณมีสิ่งดีๆเข้ามา ให้คุณมีงาน ให้คุณมีเงิน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้า แต่ว่าบอกทิ้งท้ายณตรงนี้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนด้วย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีเหมือนกันหมด 100% เกิดราศีมีนเหมือนกัน จะดีเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ 70% ดีอย่างแน่นอน 20% ไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่แย่ลงอีก 10% ไม่ดีขึ้นแถมแย่ลงอีกต่างหากคุณจะอยู่ในกลุ่มใดเท่านั้นเองนะคะ แต่ขอเอาใจช่วยให้คุณอยู่ในกลุ่มของ 70% ให้คุณลุยและลงมือทำอย่าท้อแท้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ บุญวาสนาดีกันทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ